เห็ดผึ้งทามก็ได้ เห็ดผึ้งตีนเต่า เห็ดผึ้งทาม
สวัสดีครับ เห็ดผึ้งเด้อครับเด้อ FC ตัวนี้ตัวจูมันบ่
แม่น
แล้วก็ตัวบานมัน
ตัวบานถุง 50 บาท ตัวบาน
บ่หาแต่ไปหาเด้อพี่น้อง มันสิหลงป่า บ้านผมหลงป่าหาบ่เห็นอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ ย้อนไปหาเห็ด
ดอกจูม 100 ดอกบาน 50 บาท อยู่บ้านหาเห็ดหลงป่า
บ่เป็นตาหา เทิงเข้าไปก็เทิงยุง จักยุงลาย จักสิงุ้ยขึ้นมาหลงป่าเลยบ่จักเนาะ แซ่บบ่นี่ เห็ดแนวนี้
แซ่บมื่นดี
บ่เคยกินจักเทื่อเด้
ถ้าเบิ่งตอนกินว่าซั่นพ่อ
ถ้าเบิ่งตอนกินนะครับเด้อ ตัวนี้ตอนปอกครับผม นี่ครับ
ตอนล้าง
เป็นแกงนี่พี่น้อง ผักอีตู่ลาวครับผม เด็กมือแน่พี่น้องเอ้ย ครับตอนแกง โอ้ หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อ
ใบแมงลักก็ได้
นี่ครับผักอีตู่มันจากมือเนี่ยครับผม กำลังฟดครับผม สวัสดีครับ มาครับ แซ่บๆครับ กับแกงเห็ดครับผม แกงเห็ดผึ้งครับผม แซ่บน้ำบางกอยเลยครับเด้อ แกงเห็ดผึ้ง เอิ้นเห็ดผึ้งทามมันว่า กินอยู่หุ่มใหม่เหมือนเดิม พี่น้อง แซ่บๆนำกันกับบ่าวก่อยเลยครับเด้อ คำแรกแหกมัน มันฮ้อนเด้อพี่น้อง ยำปอดดีพี่น้อง ไอ้คนยำตับงัวพี่น้องเอ้ย ขอท่าพี่น้อง อยากก็ซื้อกินนะครับเห็ดนะครับเด้อ บ้านผมกะบ้านใกล้ๆติดๆกันกะไปหาเห็ดกะหลงทางเด้อพี่น้องเด้อ หลงป่าพี่น้องหลงหมู่ สองมื้อเด้อพี่น้องเพิ่นพ้อกันอยู่ประสันยังหาอยู่พี่น้อง เพิ่นลงเพชรลงลายหากันเทื่อนครับพี่น้อง คันอยากที่ดีรอเข้าบ่ฮู้ป่ากะ บ่สิ้นทางบ่แม่นเจ้าถิ่นคือเพิ่นกะซื้อกินเด้อพี่น้องเด้อบ่าวก่อยเป็นห่วงครับผม เข้าไปในป่าในดงช่วงฝนตกรินมันทุกทุ่มยุงจักยุงจักงูจักขี้เข็บพี่น้องเอ้ย อันตราย ใกล้ตัวเฮาได้พี่น้องเอ้ย ที่มาบ่าวก่อยอยากอะซื้อกิน100หรือ50 บาทก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ด เขาเอิ้นเห็ดผึ้งทามพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นทีนหมื่นพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆยามค่ำๆพี่น้องเอ้ย จัดกล่องใหม่พี่น้องเอ้ย อยากบ่สวยบ่งามพี่น้องเอ้ย ยำปัดปัดปัดดีพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นเห็ดผึ้งทามพี่น้อง
ตั้งที่
คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะ FC บ่าวก่องก๋อยทุกผู้ทุกคนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวก่องก๋อยใหม่ครับผม เอาพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ กะบ่มีหยังหลายหรอกครับ มีแต่มือ 10 นิ้วของบ่าวก่องก๋อยจะขอนอบน้อม FC ขอสวัสดีครับ